กฎแห่งกรรมเรื่อง แสงทองส่องชีวิตแสงเงินแสงทอง แสงเงินแสงทองที่ฉายฉานถ้าเรามองให้เป็นก็ได้ประโยชน์มากมายช่วยที่จะทำให้มนุษย์เรามีกำลังใจได้เยอะ คนที่มีความทุกข์มากๆพอได้เห็นแสงเงินแสงทองบางครั้ง ก็จะเกิดความหวังและกำลังใจขึ้นมาใหม่ได้ เพราะอดไม่ได้ที่จะเปรียบกับตัวตนเองว่า ชีวิตที่มืดมนมีแต่ความทุกข์ทรมาน อีกไม่นานก็จะมีโอกาสสว่างไสว เหมือนกับอรุณรุ่งที่กำลังปรากฏขึ้นเบื้องหน้า ในยามเช้ามืดของทุกวัน คนโบราณเขาเรียกว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนวัน ตอนนี้ยังเป็นวันเก่าอยู่ พอได้เห็นแสงเงินแสงทองขึ้นมาก็เริ่มเปลี่ยนวันเป็นวันใหม่ อาจหมายถึงการเปลี่ยนสู่ชีวิตใหม่ได้อีกด้วย คนที่มีความทุกข์ก็ยังมีความหวังที่จะเปลี่ยนชีวิตไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้น ส่วนคนที่ไม่ได้ทุกข์มากมายนัก แต่ใส่ใจในชีวิต อยากเห็นชีวิตนี้เจริญก้าวหน้าไปในทางธรรมะ แสงเงินแสงทองก็เป็นเครื่องสร้างความหวังว่า สักวันหนึ่ง ความสว่างไสวในทางสติปัญญา จะปรากฏแก่ตัวของตนเอง ในทางพระพุทธศาสนาท่านเปรียบแสงเงินแสงทองว่า เป็นนิมิตหมายแห่งการพัฒนาสู่ความสว่างไสวทางปัญญา อันได้แก่การบรรลุธรรมะหรือการตรัสรู้ ปุถุชนคนธรรมดาโดยทั่วๆไป ก็เปรียบเสมือนคนที่ยังอยู่ในความมืด ต่อเมื่อบรรลุธรรมะจึงจะเรียกว่าอยู่ในความสว่างอย่างแท้จริงและเต็มที่ ฉะนั้น การที่ได้ตื่นเช้ามืดและได้เห็นแสงเงินแสงทองนี้ จะช่วยให้มนุษย์เราเกิดความหวังและมีกำลังใจ ชีวิตของมนุษย์เราก็จะเป็นเช่นเดียวกันนี้ ไม่ช้าก็เร็ว นั่นคือพ้นจากความทุกข์ตื่นจากความหลับไหลเกิดความสว่างไสวในทางธรรมะขึ้นมา นี่คืออานิสงส์ของการตื่นแต่เช้ามืดทำให้ได้มีประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆรวมทั้งกำลังใจ เพื่อเริ่มวันใหม่กัน มีนักแปลหนังสือชื่อดังคนหนึ่ง เธอได้เล่าไว้ว่าครั้งหนึ่ง ตัวเธอนั้นเคยมีความทุกข์มากแม้ว่าจะมีเงินมีหน้ามีตามีชื่อเสียงเกียรติยศ แต่ก็ประสบความล้มเหลวในชีวิตคู่ของเธอ เธอทุกข์ใจมากที่เลือกคนผิดมาเป็นคู่ชีวิตจึงคิดที่จะทำร้ายตัวตนเอง โดยตั้งใจจะโดดจากตึกชั้นที่เก้าที่เธอพักอาศัยอยู่ แต่ว่าขณะตอนที่เธอกำลังเดินไปที่ริมระเบียงของห้องพักของเธอนั้น เธอได้เห็นกับลำแสงแรกของดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า เธอก็เกิดฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ในที่สุดเช้าวันใหม่ก็ต้องมาถึงหลังคืนที่มืดมนนี้ ก็ยังมีฟ้าที่สว่างไสวสวยสดงดงามยิ่งนักรอเราอยู่ฉันใด ชีวิตอันทุกข์ระทมของเธอนั้นก็ต้องมีโอกาสที่จะสดใสขึ้นมาใหม่ได้ฉันนั้น ความคิดที่จะทำร้ายตัวตนเองนั้นเลยหมดหายไปในทันที เธอไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลย จนกระทั่งได้มาเห็นแสงเงินแสงทองตอนยามรุ่งอรุณของวันใหม่ ธรรมชาตินั้นมีพลังสามารถที่จะเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ หรือเปลี่ยนมุมมองของมนุษย์เราได้เสมอ คนที่สิ้นหวังท้อแท้พอได้เจอแสงเงินแสงทองยามรุ่งอรุณ หรือได้เห็นธรรมชาติในยามอรุณรุ่งนั้น สามารถที่จะเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความรู้สึกและเปลี่ยนมุมมองของชีวิตตัวเองได้ เพราะฉะนั้น อย่าได้มองข้ามอานิสงส์หรือพลังของธรรมชาติโดยเด็ดขาด ด้วยเหตุนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงแนะนำให้พระสงฆ์สาวกทั้งหลายของพระพุทธองค์ พึงปฏิบัติธรรมะในป่าในธรรมชาติอันสงบสงัด เพราะว่าธรรมชาตินี่แหละที่จะช่วยน้อมจิตใจให้สงบได้ แรกเริ่มก็เกิดความสงบทางกายเสียก่อน เป็นความสงบทางกายภาพ คือไม่มีเสียงมารบกวน ไม่มีแสงสีที่จะมากระตุ้นเร้าจิตใจให้ตื่นเต้น ในป่าใหญ่มักจะมีสีสีเดียว เป็นหลักนั่นก็คือสีเขียว ซึ่งเป็นสีของธรรมชาติ จะช่วยน้อมนำจิตใจให้สงบอยู่นิ่งได้ เสียงก็ไม่มีมารบกวน ก็ยิ่งทำให้จิตใจนั้นสงบเย็นยิ่งขึ้น เดิมเป็นความสงบกายอย่างเดียว แต่พออยู่ไปเรื่อยๆ จิตใจก็จะเริ่มหายตื่นกลัวจากภัยต่างๆในป่าเหล่านั้น คนที่มาอยู่ในป่าใหม่ๆ ก็จะตื่นกลัวสิงสาราสัตว์ งูเงี้ยวเขี้ยวขอบ้าง แมลงบ้าง แต่พอเริ่มคุ้นชิน เริ่มมั่นใจในความปลอดภัยจากธรรมชาติแล้ว จิตก็จะเริ่มสงบขึ้น อันนี้เพราะว่าความสงบกาย ความสงบจากเสียง ความสงบจากแสงสี จะช่วยทำให้จิตนั้นเริ่มสงบ จากกายวิเวกก็เข้าสู่จิตวิเวก ความสงบทางกาย เนื่องจากสภาพแวดล้อมทำให้เกิดความสงบในจิตใจ เมื่อจิตเริ่มสงบ การเพ่งพิจารณาและการทบทวนใคร่ครวญชีวิตก็เริ่มปรากฏผลขึ้นมาทันที พระภิกษุสงฆ์ในสมัยก่อนๆนั้น ท่านก็ยังนิยมมาอยู่ป่ากันเป็นประจำ จนป่ากลายเป็นวัด ก็เกิดเป็นวัดป่าขึ้นมา จากเดิมที่เคยธุดงค์รอนแรมไปตามป่าธรรมชาติภูเขารำนาวไพร ก็มาอยู่วัดป่ากันเพื่อจะได้ปฏิบัติธรรมะ และได้สัมผัสกับธรรมชาติ อาศัยธรรมชาติช่วยกล่อมเกลาจิตใจ จนเกิดความรู้ความเข้าใจกระจ่างแจ้งในชีวิตตนได้ พระสงฆ์สาวกตั้งแต่สมัยพุทธกาล ท่านก็ชื่นชมการอยู่ป่าเป็นวัดเพื่อบำเพ็ญเพียร บางท่าน ได้อุทานออกมาเป็นบทกวีไพเราะ มีผู้แปลไว้ดังนี้ ยามสายลมเย็นพลิ้วอ่อน กลิ่นอบอวนขจรไปทั่วทิศ ฉันนั่งสงบจิตบนยอดผา เพียรขจัดอวิชชาไปจากจิตใจ อีกตอนหนึ่งท่านก็ว่าไว้ดังนี้ณสีตะวันอันมีมวลบุปผาไสว ธารน้ำตกเย็นใสไหลริน ฉันสงสนานล้างมลทินกายอยู่เนืองนิด แล้วจงกรมกำหนดจิตคนเดียว นี่ท่านอุทานมาเป็นบทกวี แล้วก็มีผู้บันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎก บรรยากาศในป่านี่แหละที่กล่อมใจ ท่านให้ใฝ่ธรรมะ และมุ่งมั่นในการบำเพ็ญเพียร คนที่กล่าวคาถานี้เดิมเป็นอุปราช ต่อมาได้เห็นพระภิกษุรูปหนึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าอย่างสงบ ตามตำนานเล่าขานไว้ว่ามีช้างโบกพัดให้ท่านอีกด้วย ก็เลยเกิดความดื่มด่ำประทับใจ อยากจะเป็นอย่างนั้นบ้างจึงขอบวช พอลาบวช ก็ได้ไปอยู่ในป่าใหญ่แล้วก็อยู่ได้อย่างมีความสุข มีความชื่นชมยินดีในการอยู่ในป่านั้น เกิดความพึงพอใจที่ได้นั่งสงบจิต อยู่หน้ายอดผาเพื่อขจัดอวิชชาให้ออกไปจากจิตใจของตนเอง นี่เป็นอานิสงส์ของป่าไม้ ซึ่งเราบางคนอาจจะไม่ค่อยรับรู้หรือพูดถึงกันเท่าไหร่นัก ส่วนใหญ่แล้วมักพูดกันว่าป่านี้มีคุณค่าทางนิเวศวิทยา ช่วยผลิตออกซิเจนออกมาทำให้เกิดฝนตกต้องตามฤดูกาล อีกทั้งให้น้ำให้ชีวิต เป็นแหล่งผลิตปัจจัยสี่ให้แก่ผู้คนและปัจจุบัน ยังมีการพูดถึงความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งสามารถที่จะเอายีนหรือพันธุกรรมไปใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์การเกษตรอุตสาหกรรมก็ได้ เดี๋ยวนี้เรารู้กันมากขึ้นว่า พันธุกรรมเหล่านี้มีประโยชน์มากมายหลายอย่างด้วยกัน แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อไปไม่มีวันที่จะสิ้นสุด ความรู้ที่มากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เราได้รู้กันว่า เปลือกไม้บางชนิดนั้นสามารถนำมาสกัดเพื่อเป็นยารักษามะเร็งได้ ต่อไปก็จะรู้ว่าสารจากสัตว์ชนิดนั้นชนิดนี้สามารถนำมารักษาโรคต่างๆได้ เหล่านี้ ทั้งที่ปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์ได้พบว่า ทากป่าที่ดูดเลือดมนุษย์เรานั้นสามารถรักษาโรคไขข้ออักเสบได้ดีกว่ายาชนิดใดๆเสียอีก เหล่านี้เป็นคุณค่าในทางกายภาพ ในทางนิเวศวิทยา เราก็พูดถึงกันมากขึ้นว่าป่าคือชีวิต มีป่าก็มีชีวิต ที่จริงมนุษย์เราก็มีการกำเนิดมาจากป่านั่นแหละ คงเพราะเหตุนี้กระมัง มนุษย์ถึงมีความผูกพันกับป่าไม้มากมาย แม้เวลาอยู่ในเมืองก็คิดถึงป่า เคยมีการทดลองว่า มีคนป่วยที่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมติดแอร์อย่างดี แต่ไม่มีหน้าต่าง ผนังทั้งสี่ก็ไม่มีอะไรเลย กับผู้ป่วยอีกห้องหนึ่งซึ่งมีภาพธรรมชาติ ภาพป่าและภูเขาติดไว้ที่ฝาผนัง จะมีความแตกต่างกันอย่างไร ปรากฏว่าคนป่วยที่อยู่ในห้องที่ได้มีภาพเห็นภาพธรรมชาติ มีสุขภาพดีขึ้น การฟื้นตัวก็จะดีกว่าผู้ป่วยที่อยู่อีกห้องหนึ่งที่ไม่มีภาพธรรมชาติอยู่เลย นี่เป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า มนุษย์เรานั้นมีความรู้สึกผูกพันกับธรรมชาติมากมาย ธรรมชาติมีคุณค่าในทางจิตใจอีกด้วย ไม่ใช่มีผลทางกายภาพเท่านั้น เมื่อมีความผูกพันกับป่า ดังนั้นลึกๆจึงยังหวนอาลัยป่า เห็นได้จากคนเมืองเดี๋ยวนี้ หันไปเที่ยวในป่าหรือค้างแรมในป่ากันมากยิ่งขึ้น แต่ส่วนใหญ่เข้าหาป่าเพียงเพื่อจะได้เห็นภาพ ตื่นตาตื่นใจที่แปลกๆ เช่น น้ำตกสูง ลำธารน้ำใส นกสีสวย ดูแล้วสบายตา พ้นจากความจำเจ แต่ที่จริงแล้วป่ายังให้อะไรเราได้มากมายกว่านั้น เช่นให้ความสงบเย็นแก่เราได้จริง เมื่ออยู่ในครั้งแรกๆ อาจจะระแวงในเรื่องของป่าไม้อยู่ ไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไรนัก แต่เมื่ออยู่ต่อไปเรื่อยๆ จิตใจก็จะเริ่มคุ้นชิน ก็จะเกิดความสงบเย็นขึ้น และความสงบนี่แหละ ที่จะน้อมนำให้เข้าสู่สมาธิได้ง่าย ในยามที่จิตมีสมาธินี่แหละ ถ้ารู้จักพิจารณาจิตใจดีๆ จะรู้ทันอารมณ์ความรู้สึกที่ผุดขึ้นมา โดยมีสติกำกับก็จะเริ่มเกิดปัญญาขึ้นมา เกิดความเข้าใจในจิตใจตน มันเป็นลำดับขั้นตอน ทีแรกก็แค่ตื่นตาตื่นใจก่อน เมื่อตื่นตาตื่นใจที่เห็นธรรมชาติ แปลกๆ เห็นภูเขาสวยงาม จากความตื่นตาตื่นใจก็เริ่มเกิดความสงบใจ จากความสงบใจก็เริ่มเกิดความเข้าใจ จนกระทั่งเกิดความกระจ่างแจ้งแก่จิตใจในที่สุด ว่าธรรมชาติของตัวเรานี้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง จิตใจตัวเราเป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้เรียกว่าเกิดปัญญาขึ้นมาแล้ว จากความสงบใจเข้าสู่ความกระจ่างแจ้งในจิตใจ ความรู้ความเข้าใจในธรรมชาติของจิต อันนี้เรียกว่าเกิดปัญญาขึ้นมา ซึ่งต้องอาศัยสมาธิภาวนาเป็นเครื่องช่วย เป็นเครื่องกำกับ ตรงนี้แหละที่จะเห็นคุณค่าของธรรมชาติในมิติที่ลึกซึ้งขึ้น ได้เห็นว่าป่าเขาลำเนาไพรนั้นมีคุณค่าทางจิตวิญญาณ หรือทางศาสนธรรมอีกด้วย ธรรมชาติมีคุณค่าต่อศาสนาเป็นต้นกำเนิดของศาสนา ไม่ใช่เป็นแค่ต้นกำเนิดของชีวิตเท่านั้น ไม่ใช่เป็นแค่ต้นกำเนิดของแม่น้ำลำธารเท่านั้น แต่ยังเป็นต้นกำเนิดของศาสนาเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะพระพุทธศาสนา ถ้าพระพุทธองค์ไม่ได้มาบำเพ็ญเพียรในป่าในธรรมชาติ ก็คงยากที่จะเห็นธรรมะ เพราะอะไร เพราะธรรมะกับธรรมชาติเป็นเรื่องอันเดียวกัน เมื่อเราเพ่งพิจารณาธรรมชาติ ภายนอกอย่างลึกซึ้ง เราก็เห็นธรรมชาติภายใน คือเห็นธรรมะนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ